เคยไหมครับไปถึงเจอลานแคมป์สวยๆเลยแล้วก็ มีบางอย่างทำให้เรารู้สึก หงุดหงิดใจ นั่นก็คือขยะครับ ขยะเนี่ยเป็นปัญหาอย่างมากในการออกไปแคมปิ้งในบ้านเรา ยังมีการทิ้งขยะกันอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าพูดถึงขยะ เคยคิดไหมครับเคยไปรื้อดูไหมครับตามอุทยานแห่งชาติเนี่ยว่าขยะ อะไร มีปริมาณมากที่สุด ผมเคยครับ บอกให้ได้เลย มันคือขวดน้ำ plastic นะครับ ขวดน้ำ plastic เนี่ยเป็นขยะที่สร้างปัญหาอย่างมหาศาลในทุกลานแคมป์ของอุทยาน พวกเราทุกคนไปด้วยความสะดวกสบายเราขวดน้ำ plastic ไปทานกัน แล้วก็ทิ้งไว้ คาดหวังว่าจะมีคนเก็บไปขายแต่ว่ามันสร้างปัญหามหาศาลครับด้วยปริมาณของมัน เราสามารถจะทำง่ายๆครับที่จะลดขยะลง ผมว่าอาจจะ 70-80% เลยขยะที่ไปอุทยานเนี่ยโดยการเลิกใช้ขวดน้ำ plastic ลองดูมาดูกันครับว่า เราจะทำยังไง ที่ทำให้แคมป์ของเราปราศจากขวดน้ำ plastic กัน วิธีที่ง่ายแล้วก็สุนทรีที่สุดสำหรับการเอาน้ำมาจากบ้านมากินในแคมป์นะครับ ก็เจ้าเนี่ยครับ ถังใส่น้ำ มีสารพัดแหละครับแต่อันนี้ที่ผมเอามาใช้กันเนี่ยเรียกว่า beverage cooler ของ Coleman อย่างตัวอันใหญ่นี่นะครับเป็นขนาด5แกลลอนหรือประมาณสัก18 ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมาจากบ้านใส่น้ำแข็งก็ได้เพราะเจ้านี้มันเก็บความเย็นแล้วก็มากดน้ำกินกัน18 ลิตรเนี่ยเท่ากับขวดน้ำ plastic 2 โหลหรือ24 ขวด คิดดูครับว่าเราเอาน้ำมา1ถังเนี่ยทำให้ไม่เกิดขยะได้ขนาดไหน ขวดน้ำ24 ขวดนี่มันเกลื่อนกลาดเป็นถังขยะถุงใหญ่ๆขนาดใหญ่ๆนี่ได้เลยครับถ้าขนาดเล็กๆก็2แกลลอน2แกลลอนนี่ก็เท่ากับน้ำ10 ขวดเหมือนกัน ใส่น้ำแข็งใครอยากจะทานน้ำก็มากดเอา ถ้าน้ำหมด เราก็เติมได้ครับมี2วิธีที่จะเติมเอาน้ำมาเป็นถัง หรือถ้าจะให้ดี เครื่องกรองน้ำครับเรากรองน้ำอร่อยๆจากธรรมชาติจากห้วยจากแม่น้ำเนี่ย มาใส่ cooler กินกัน
พี่ใส่กางเกงวะเนี่ย
โอ้โหน้ำมันเย็นนะพี่นะ
มันยังคงความเย็นตลอดได้2 วันนะเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เย็นฉ่ำ
ครับผมว่าวิธีที่ไม่ยากคืออย่างแรกคือเราเตรียมน้ำมาจากบ้าน นะครับผมอาจจะแกลลอนใหญ่หน่อยแต่คือ จำนวน plastic ที่จากน้ำแกลลอนนี้มันกี่ขวดนะครับ
ไม่แล้วอันนี้มันเอาไปคืนเขาด้วยเราต้องคืนเขา
ขึ้นได้ด้วยครับผม
มันไม่เสียมันไม่ได้เป็นขยะครับ
ถูกต้องครับผม
แล้วเราจะกินยังไงครับมาขวดอย่างเงี้ย
อ้าวเดี๋ยวก็มีวิธีกินครับ ชื่นใจด้วย ในแคมป์ที่มากันหลายๆคนครับผม น้ำแกลลอน ใส่เข้าไปก็เรานำเขาเรียก beverage cooler ก็คือ cooler เก็บความเย็นที่เป็น ถังน้ำได้ด้วยใช่ไหมครับเพียงแค่เราก็ นำมา ก็เติมน้ำลงไป มีน้ำแข็งหน่อยนะครับเดี๋ยวใส่น้ำแข็งเข้าไปครับ เก็บความเย็น ปิดไว้ แล้วก็ มีน้ำ เย็นๆชื่นใจโดยไม่มีขยะเลย สักขวด เฮ้ยตัว กินน้ำจากขวด plastic นี่อีกเหรอ
เอาให้กินขวดไหนอะมันก็มีขวด plastic เนี่ย
อุ้ยวิธีเยอะแยะ
ทำไงอะ
ขวดจากบ้านเยอะแยะไม่มีก็ไม่เคย
โหแต่ขวดน้ำมาได้ยังไงหมด
ครับผมเมื่อกี้ขวดน้ำเนี่ยขวด plastic กินเสร็จมีขยะ กินได้คนเดียวใช่ไหม
ใช่
นี่เครื่องกรองน้ำ4 ลิตรกินได้ทั้งคณะ
เอาน้ำที่ไหนครับ
น้ำข้างล่างครับ
ห่างประมาณ100 กว่าเมตร
เพื่อคนหมู่มาก ง่ายที่สุดเลยครับวิธีนี้ นะครับ
Dirty
Dirty ปั๊บผ่าไส้กรอง
Clean
มาถุงคลีน น้ำ4 ลิตร4 ลิตรเป็นขวดที่คุณดื่มเมื่อกี้กี่ขวด
ประมาณ8 ขวด
work ไหมอย่างนี้
work ครับ
ไม่เสียเงินด้วย
ควรต้องมีติด
ถูกมาก
ครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือขวดน้ำส่วนตัว
ครับ
นะครับของใครของมัน
ได้เลยฮะ
ก็มาเติม
กรอบ
น้ำจาก ที่กรองน้ำหรือ cooler นะครับผมก็มี
cooler ครับครับ
อันนี้ก็คือเท่ากับ เรียกว่าจะ2นี่ครึ่งลิตรแล้ว
ประมาณลิตร ครับอุ้ยน่าจะเกือบลิตรเลย
ไม่ครึ่งลิตรเหรอวะ
อันนี้น่าจะสัก22 ออนซ์นะฮะ
โอ้ใช่ใช่
แล้วไอ้แก้วสีเขียวนั้นเป็นยังไงครับเนี่ย
อันนี้แก้วเก็บความเย็นด้วยครับอย่างเราไปซื้อกาแฟมาแก้วหนึ่งเนี่ยถ้าเรานั่งในรถสัก10-20 นาทีมันก็ละลายหมดแล้วฮะ เราต้องการเก็บให้นานๆก็นี่แหละครับเทใส่นี่อยู่กันนานๆกันไปเลย
อยู่ในแคมป์ในน้ำเย็นก็จาก cooler นี่ก็เย็นตลอด
อยู่ในแคมป์ใช่ครับ เย็นต่ออีกเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยฮะอยู่ได้นานฮะครับผม
ก็ประหยัดไม่ต้องมีแก้ว plastic แก้วกระดาษให้มันเป็นขยะนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
มันมีทางเลือกให้เราเลือกเยอะจริง
ครับ
นะครับ
ใช่ฮะ
แล้วเป็นเรื่องง่าย
แต่ว่า เราต้องเลือกตรงไหนครับเลือกที่จะ
ง่ายมากฮะ
ปฏิเสธ
ครับ
ขวด plastic